สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังอยู่ในเรื่องของเวลานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นการบอกระยะเวลานะคะ เป็นชั่วโมงและก็นาทีนะคะ โดยนับจากเวลาเริ่มต้นถึงเวลาสิ้นสุดนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างเลยนะคะ จาก 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะ จะเป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงนะคะ นักเรียนดูจากรูปแรกนะคะ เข็มสั้นนะคะจะสีดำนะคะ ชี้ตรงเลข 8 นะคะ ส่วนเข็มยาวสีแดงจะชี้ตรงเลข 12 นะคะ เข็มสั้นนะคะบอกชั่วโมง ส่วนเข็มยาวบอกนาทีนะคะ จากรูปก็จะเป็น 8 นาฬิกาตรงนะคะ ต่อมาค่ะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ เข็มสั้นจะชี้ที่เลข 9 แล้วนะคะ เข็มยาวยังคงอยู่ที่เลข 12 เหมือนเดิมนะคะ เวลาผ่านไป 1 ชั่วโมงนะคะ หรือเข็มยาวเดินไป 1 รอบนะคะ เข็มยาวเดินไป 1 รอบนะคะ ก็คือ 60 นาที หรือ 1 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างถัดมานะคะ จากเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ถึงเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงนะคะ ดูจากรูปแรกนะคะ ก็คือ 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ ต่อไปรูปที่2นะคะ จะเป็นเวลา 11 นาฬิกานะคะ ก็คือผ่านไปแล้ว 30 นาทีนั่นเองนะคะ รูปที่3ค่ะ ก็จะ เข็มยาวก็จะมาที่เลข6เลยนะ ก็คือผ่านมาอีก 30 นาที นั่นก็คือ 11 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเองค่ะ จากรูปแรกนะคะ ไปรูปที่2 ใช้เวลาเท่าไหร่คะ 30 นาทีนะคะ ส่วนรูปที่2 ไปยังรูปที่3นะคะ ก็ใช้เวลาอีก 30 นาทีนะคะ นั่นหมายความว่า 30 นาทีบวกอีก 30 นาที เท่ากับ 60 นาที หรือเท่ากับ 1 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ จาก 12 นาฬิกา 45 นาทีนะคะ ถึงเวลา 13 นาฬิกา 45 นาทีนะคะ เป็นระยะเวลากี่ชั่วโมงนะคะ นักเรียนดูนะคะ จาก 12 นาฬิกา 45 นะคะ ไปถึง 13 นาฬิกานะคะ ใช้เวลากี่นาทีคะ 15 นาทีนะคะ จาก 13 นาฬิกาไปอีก ถึง 13 นาฬิกา 45 นะคะ ก็จะใช้เวลา 45 นาที นั่นหมายความว่าเอาอะไรคะ 15 นาฬิกาบวกกับ 45 นาฬิกาเป็นเท่าไหร่คะ ขอโทษนะคะ 15 นาทีบวก 45 นาทีนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ลุงเริ่มทำสวน 7:20 น.นะคะทำสวนเสร็จเวลา 10:23 น.นะคะ ลุงใช้เวลาทำสวนนานเท่าไหร่นะคะมาดูเลยค่ะ เริ่มจาก 7:23 น.นะคะ ไป 1 ชั่วโมงก็เป็น 8:23 น.นะคะ สังเกตนาทีนะคะ นาทียังคงเดิมนะคะ เปลี่ยนแต่ชั่วโมงนะคะ ต่อไป 8:23 น.บวกไปอีก 1 ชั่วโมงก็คือ 9:23 น.นะคะ บวกไปอีก 1 ชั่วโมงก็เป็น 10:23 น.นะคะแสดงว่าใช้เวลาไป1 ชั่วโมงบวก 1 ชั่วโมงบวก 1 ชั่วโมงก็เป็นอะไรคะ 3 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ แก้วตาเริ่มอาบน้ำเวลา 13:45 น.นะคะ อาบน้ำเสร็จเวลา 13:52 น.แก้วใช้เวลาอาบน้ำนานเท่าไหร่นะคะ จากรูปแรกนะคะ เป็นเวลา 13:45 น.นะคะ มารูปถัดมานะคะ รูปที่2เราก็นับต่อเลยนะคะ จากชี้เข็มสีแดงชี้เลข9นะคะ ก็นับไปทีละ5นะคะ 5 6 7แสดงว่าเราใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ ใช้เวลาไป 5 บวกกับ 2 นาทีก็เป็น 7 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ขนุนเริ่มกิน 11:53 น.นะคะ กินเสร็จเวลา 12:29 น.นะคะ ขนุนใช้เวลากินข้าวนานเท่าไหร่นะคะจาก 11 นาฬิกาไปยัง 12 นาฬิกาใช้เวลากี่นาทีคะ7 นาทีนะคะ ต่อไป 12 นาฬิกาไปถึง 12:29 น.ก็ใช้เวลาไปเท่าไหร่คะ 29 นาทีนะคะ ต่อไปนะคะ 7 บวก 29 ก็เท่ากับ 36 นาที แสดงว่าขนุนใช้เวลากินข้าวนานเท่าไหร่คะ 36 นาทีนั่นเองค่ะ เรื่องถัดมานะคะจะเป็นการเปรียบเทียบระยะเวลานะคะ ก็คือการบอกระยะเวลาอาจบอกเป็นชั่วโมงและก็นาทีนะคะ ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากันจำนวนชั่วโมงมากกว่าระยะเวลานั้นก็จะมากกว่าไปด้วยนะคะ แต่ถ้าจำนวนชั่วโมงไม่เท่ากันจำนวนนาทีมากกว่านะคะ ระยะ เวลานั้นจะมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบระยะเวลาที่มีหน่วยต่างกันต้องเปลี่ยนหน่วยให้เป็นหน่วยเดียวกันก่อนนะคะ แล้วนำมาเปรียบเทียบกันนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ บอมใช้เวลาทำวิชาคณิตศาสตร์ 1 ชั่วโมง 29 นาทีนะคะ ทำภาษาไทย 1 ชั่วโมง 22 นาที บอมใช้เวลาทำวิชาใดมากกว่านะคะเรามาดูนะคะ ใช้วิชาคณิตศาสตร์ 1 ชั่วโมง ภาษาไทย 1 ชั่วโมง แสดงว่าในหน่วยชั่วโมงเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูในส่วนของนาทีนะคะนาที 29 คณิตศาสตร์ 29 นาที ส่วนภาษาไทยแค่ 22 นาที แสดงว่าวิชาใดมากกว่ากันคะ ก็ต้องเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เพราะฉะนั้นบอมใช้ ใช้เวลาทำวิชาคณิตศาสตร์มากกว่าวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ การเปรียบเทียบ 1 ชั่วโมง 15 นาทีกับ 85 นาทีนะคะ นักเรียนพยายามทำหน่วยให้เท่ากันก่อนนะคะ 1 ชั่วโมงก็คือ 60 นาทีนะคะ 60 บวกกับอีก 15 เป็นเท่าไหร่คะ 75 นาที แสดงว่า 75 นาทีต้องน้อยกว่า 85 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้น 1 ชั่วโมง 15 นาทีน้อยกว่า 85 นาทีนั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ เปรียบเทียบ 1 ชั่วโมง 49 นาทีกับ 100 นาทีนะคะนักเรียนจำไว้เลยนะคะว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะคะ 60 นาทีบวกกับ 49 นาทีเป็นเท่าไหร่คะเท่ากับ 109 นาทีนะคะ 109 นาทีก็ต้องมากกว่า 100 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้น 1 ชั่วโมง 49 นาทีต้องมากกว่า 100 นาทีนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ อันปันเที่ยวสวนสัตว์ใช้เวลาดูช้าง 77 นาทีนะคะ แล้วก็ดูยีราฟ 1 ชั่วโมง 5 นาทีนะคะ อันปันใช้เวลาดูอะไรมากกว่ากันนะคะ อันนี้ก็คือนักเรียนต้องทราบอยู่แล้วนะคะว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาทีนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ใช้เวลาดูช้างกี่นาทีคะ77 นาทีนะคะเอามาดูยีราฟนะคะ 1 ชั่วโมงกับ 5 นาที 1 ชั่วโมงก็คือ 60 นาทีนะคะ 60 บวกอีก 5 เท่ากับเท่าไหร่คะ 65 นาที แสดงว่าใช้เวลาดูช้างมากกว่า ดูยีราฟอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอันปันดูช้างนานกว่ายีราฟนั่นเองค่ะ เรื่องถัดมานะคะ การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและก็นาทีนะคะ บันทึกกิจกรรมที่ระบุนะคะ เวลาโดยทั่วไปประกอบด้วยชื่อบันทึกวันที่เดือนพศจะอยู่ในส่วนบนของบันทึกนะคะ เวลาจะอยู่ด้านซ้ายของบันทึกและกิจกรรมต่างๆ จะอยู่ด้านขวาของบันทึกนะคะ ที่รายละเอียดของบันทึกขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บันทึกนะคะ อันนี้เป็นการบันทึกกิจกรรมนะคะ โดยเกี่ยวข้องกับเวลาเป็นชั่วโมงและก็นาทีนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ การอ่านบันทึกกิจกรรมของแก๊งลูกสัตว์นะคะนักเรียนดูนะคะจาก ข้อความนะคะ ก็คือบันทึกกิจกรรมของแก๊งลูกสัตว์เที่ยวชลบุรีนะคะ ในวันเสาร์ที่ 13 เมษายน 2564 นะคะ 6 นาฬิกาเริ่มออกเดินทาง 10 นาฬิกาเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ 12 นาฬิการรับประทานอาหารนะคะ 13 นาฬิกา 30 นาทีกลางวันนะคะ เล่นน้ำทะเลนะคะ แล้วก็เวลา 20 นาฬิกา 45 นาทีกลับถึงบ้านนะคะ อันนี้เป็นตารางกิจกรรมของแก๊งลูกสัตว์นะคะ นักเรียนดู ในวันเสาร์ที่ 13 เวลา วันเสาร์ที่ 13 เมษายนนะคะ 2564 นะคะ เวลา 6 นาฬิกา แก๊งลูกสัตว์ออกเดินทางไปชลบุรีนะคะ ถัดมาค่ะ เวลา 10 นาฬิกาเข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำและ 12 นาฬิการรับประทานอาหารกลางวันนะคะ ส่วนเวลา 13 นาฬิกาจะเล่นน้ำทะเลกันนะคะ 20 นาฬิกา 45 ก็คือเดินทางกลับบ้าน อันนี้เป็นการอ่านบันทึกกิจกรรมของ แก๊งลูกสัตว์นะคะ อันนี้นักเรียนต้อง ดูแล้วก็อ่านได้นะคะ เวลาตอบคำถามก็จะตอบได้ว่าเวลา 10 นาฬิกา ลูกสัตว์กำลังทำอะไรก็คือต้องตอบว่าอะไรคะ เข้าชมพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนั่นเองค่ะ แล้วก็เวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีแก๊งลูกสัตว์ทำอะไรก็คือจะต้องบอกว่าแก๊งลูกสัตว์เล่นน้ำทะเลนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถ ดูจากตารางและสามารถตอบคำถามที่โจทย์ถามได้นะคะ มาดูตัวอย่างถัดมาเลยนะคะ จากมาจะมีนาฬิกาอยู่4เดือนอาจจะบอกกิจกรรมนะคะ ของบันทึกกิจกรรมทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นป .3/1 วันที่ 4 มิถุนายน 2564 นั่นเองนะคะมาดูรูปแรกนะคะ นาฬิกาเวลา 6 นาฬิกา 10 นาทีเขากำลังทำอะไรอยู่เอ่ยคะ กำลังขึ้นรถนะคะ ต่อไปรูปที่2 เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีกำลังทำอะไรคะเข้าชมสวนสัตว์นะคะ ต่อไปเวลา 12 นาฬิกาจุด00 น.ทำอะไรคะ รับประทานอาหารกลางวันนะคะ ส่วนเวลา 15 นาฬิกา 55 นาทีทำอะไรคะ เดินทางกลับโรงเรียนนั่นเองนะคะ ก็คือจะมีช่วงเวลาบอกนะคะว่า กิจกรรมที่นักเรียนทำ เวลาอะไรนะคะ ก็คือจะบอกเป็นช่วงเวลานั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ